เปิดคลิปมาก็ตามภาพเลยค่ะ ไม่สบายค่ะ ตอนเย็นแม่ไปรับกลับจากโรงเรียนนะคะ จับดูตัวร้อนมากไม่สบาย นางก็อดทนอยู่ทั้งวันนะคะ ไม่ยอมบอกครูว่านางปวดหัวตัวร้อน เอากลับมาถึงบ้านค่ะ เช็ด เช็ดตัว เช็ดตัว เช็ดวนไปนะคะ เพราะว่าน้องตัวร้อนมาก แม่จะพยายามไม่ให้น้องตัวร้อนนะคะ เพราะว่ากลัวน้องจะชัก ก็เช็ดตัววนไปค่ะ เอาเช็ด เช็ด เช็ด เอาเช็ด เช็ด แล้วน้อง น้องก็ดูการ์ตูนตกดึกมาค่ะ แม่ก็ไม่ได้นอนนะคะ เพราะต้องเช็ดตัวตลอดเวลา น้องก็ละเมอบ้างนะคะ เพราะว่าน้องตัวร้อนมาก ดูสังเกตดูที่ปากน้องนะคะ ปากน้องจะเป็นสีแดง เพราะว่าน้องร้อน ตัวร้อน ความร้อนนะคะ ที่มันอยู่ข้างใน อ่ะเช็ดตัวค่ะ กลางคืนแม่ไม่ค่อยได้นอนนะคะ เพราะว่าแม่ต้องดู ตัดภาพมาที่เช้าอีกวันค่ะ น้องชายไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ก็เตรียมกินข้าวไปโรงเรียนค่ะ อาบน้ำกินข้าวไปโรงเรียน เรามันลูกอีสานพันข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวหมูปิ้ง เอากินค่ะ แง้ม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  อ่ะ อร่อยกินค่ะ นั่งกินกับพื้นไม่เป็นไรค่ะ กินไป อ่ะเก็บเตรียมค่ะ สะพายกระเป๋าแฟ้มการบ้านนะคะ เอาเดินมาแม่ยังไม่มา เอาเดินกลับไปคืนค่ะ มาแล้วค่ะ พี่สาวก็ห่อผ้านะคะ ถือถุง เพราะว่านางบอกว่านางจะอ้วก นางขึ้นรถแล้วนางจะอ้วก นางไม่อยากจะไป แต่ก็ต้องไปนะคะ ไปส่งน้องไปโรงเรียนตอนเช้า เอาไปค่ะ ขึ้นรถ ไปค่ะ ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ดูภาพบรรยากาศ ถึงโรงเรียนเรียบร้อย อ่ะสวัสดีครับแม่ก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ เอาลงไป ปกติทุกวันคือพี่สาวจะไปด้วย วันนี้เขาไปคนเดียวนะคะ อ่ะลงไปแล้ว ลงไปแล้ว ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ไป คุณครูที่โรงเรียนก็มารับนะคะ ตอนเช้าเปิดประตูให้ อ่ะไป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 
สวัสดีครับก่อน
ตัดภาพมาที่เช้าอีกวันค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สาวก็ยังไม่หายดีนะคะน้องชายก็ได้ไปคนเดียวสวัสดีครับแม่เสร็จ
ไปลูกไปลงไปได้แล้วครับ ไปเดี๋ยวครูข้างใน ไปลงไปได้แล้ว
ไปครับ เปิดประตูลงไป ทุกๆวันนะคะ จะมีคุณครูที่โรงเรียนจะมาเปิดประตูรถให้แบบนี้ น่ารักมากเลยค่ะ อ่ะลงไปไปไปส่งน้องชายเสร็จนะคะ แม่ก็พาน้องไปหาหมอ พาพี่สาวไปหาหมอนะคะ น้องไม่หายสักที เอาคนป่วยอยากกินไก่ เค เอฟ ซี ค่ะ เอาแม่จัดไปค่ะ เอากินกินกิน หาหมอแล้วนะคะ หมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ เป็นกับอากาศมันร้อนนะคะ เด็กเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายแบบนี้แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า